สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ทุกคนทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็เปลี่ยน รูปแบบ ของชนิดหนึ่งบาท จากรูปแบบ พระเศียรเล็กก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่เก้า แต่ความแปลกเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีติดตัวเหรียญมาโดยตลอด ทุกคลิปนะครับ ก็จะนำมาให้ข้อมูล นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชม แล้วก็ให้เพื่อนๆได้สังเกตความแปลกของเหรียญไปด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญแปลก เหรียญพศหายาก เหรียญราคาแพง ราคาเกินหน้าเหรียญ ตลอดทั้งการซื้อขาย นะครับ สองเหรียญนี้ก็ยังไม่มีความนิยม ในหมู่นักสะสม ยังไม่มีราคาในการซื้อขาย นะครับ แต่อาจจะมีบางกลุ่มชอบบ้างแหละนะครับ ก็บางเหรียญ อย่างเหรียญ ขวามือนะครับ ก็มีช่องประกาศรับซื้อ นะครับ ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ห้าสิบบาท พอพูดถึงเหรียญแปลกที่ทางช่องสมาคม ชาแนล นำมาทำคลิป มีช่องประกาศรับซื้อมีราคานะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะเข้าใจว่า ช่องสมาคม ชาแนล คุย มีทำไมไม่ขายอะไรประมาณนี้นะครับ คือการซื้อขายนะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆก่อนว่า ช่องที่เขาประกาศรับซื้อหรือว่าร้านที่เขาประกาศรับซื้อ เขาก็อาจจะมีเงื่อนไขของเขา ในรูปแบบของการทำช่อง นะครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง เขาก็ให้สมาชิกสมัคร เป็นเขาก็ให้ คนทั่วไปนะครับ สมัครเป็นสมาชิก นะครับ ไม่สมัครก็ ส่งรูปเหรียญไปประเมินอะไรประมาณนี้ เขาก็จะไม่พิจารณา นะครับ เขารับเฉพาะแต่กลุ่มสมาชิกเขาประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้ ทั่วไปทั้งหมดนะครับ นี่ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของการ ซื้อขาย ผมก็มีเยอะ มีถึงขนาดกับ พอที่จะขายได้ ก็ไม่เยอะมาก ตามความหายากก็อยู่ที่ประมาณ สิบยี่สิบเหรียญ นะครับเหรียญขวามือนะครับไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับช่องเขาประกาศรับซื้อเขาว่าหาหาง่ายหาง่าย นะครับผมเนี่ยหาเหรียญมาห้าปี นะครับคัดหาพระเศียรตรงคัดหา ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถ้าหมายถึงชนิดหนึ่งบาท นะครับคัดหาพระเศียรขวางพระเศียรตรง คัดหาปีสองเก้า แล้วก็คัดหาเออร์คอยรูปแบบที่แปลกทั่วไป นะครับ เหรียญห้าบาทก็คัดหาปีสี่หก นะครับ เหรียญสิบบาทก็คัดหา ปี สามหนึ่ง สี่สาม เอ้ยสามหนึ่งสี่หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็พบเจอความแปลกแบบที่ตัวเองชอบก็เก็บ หลังจากนั้นก็นำมาทำคลิปเพื่อที่จะ พูดคุย ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่หรือคนชอบเหรียญ นะครับ ได้ รับรู้ ได้รับชมได้รับฟัง นะครับก็เป็นความชอบของ คน อีกอย่างหนึ่งนะครับใครชอบก็ติดตามใครไม่ชอบก็เป็นเรื่องปกติข้ามไป นะครับ นี่คือความแปลกของของเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็น เหรียญสองเหรียญนี้ที่โชว์อยู่นะครับด้านหลังไม่มีอะไรนะครับความแปลกอยู่ที่ด้านหน้าเหรียญแรกนี่ก็ เส้น เส้นเปิด นะครับเส้นเปิดขอบเสื้อ นะครับ ยาว กว้างพอสมควรนะครับเหรียญนี้ไม่แน่อนาคตต่อไปก็อาจจะมีราคา นะครับหลังจากที่ว่า เก็บเหรียญรอเก้าเข้าไป หลอมใหม่ จะไม่มีเหรียญรอเก้าให้เหลือให้ลงเหลืออยู่เลยถ้าไม่เก็บนะครับ ผมก็เลยเลือกเก็บเฉพาะ เหรียญแปลกๆนะครับอย่างเหรียญนี้ก็ที่ว่าเขาเคยประกาศรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ชายเสื้อแหว่ง ช่องที่เขาประกาศรับซื้อเขาเรียกว่าชายเสื้อแหว่ง นะครับก็เก็บ แนะนำเพื่อนๆนะครับได้รับรู้ ในส่วนของช่องสมาคม ชาแนล เก็บ นะครับอย่างน้อยๆก็มีความเป็นไปเป็นมาบ้างถึงได้เก็บ ไม่ใช่เก็บสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ